คราวนี้นะครับเราจะมาดูโจทย์เรื่องการแจกแจงแบบปกติ ไอ้เรื่องการแจกแจงแบบปกติมาตรฐานที่เป็น Z เรื่องโจทย์หนูไม่ต้องนึกถึงเลย มันไม่มีข้อมูลไหนหรอก ที่จะเป็นเหมือน Z เฉลี่ยได้ศูนย์ ยากที่จะมีข้อมูลแบบนั้น เพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนใหญ่บนโลกนี้จะเป็นการแจกแจงแบบปกติ ก็คือตัวแปร x ตัวอย่างที่ ยี่สิบสอง ในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เขาให้ x มีการแจกแจงแบบปกติ ครูโน้ตด้วยว่ามันต้องมีคำสำคัญคำนี้ เพราะการที่เราจะเอาข้อมูลสักตัวหนึ่งไปลบค่าเฉลี่ยหารด้วยค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเพื่อเปลี่ยนร่างมันจากปกติให้เป็น Z ปกติมาตรฐานได้ ตัวมันต้องเป็นการแจกแจงแบบปกติมาก่อน ไม่ใช่ข้อมูลปกติก็จะทำได้ทุกตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ทุกข้อจึงต้องมีคำสำคัญคำนี้ จึงต้องมีคำสำคัญคำนี้ x มีการแจกแจงแบบปกติ ค่าเฉลี่ยของมันคือ สิบหก เนื่องจากข้อนี้เป็นค่าเฉลี่ยของประชากร ครูเลยแกะสัญลักษณ์เป็นตัวมิว ความแปรปรวนเท่ากับ เก้า ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมาก คือโจทย์เนี่ยในสูตรเนี่ยในการแปลง x เป็น z เราใช้ s หรือว่าซิกมาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แต่บางครั้งโจทย์อาจจะแกล้งเราโดยการให้ความแปรปรวนก็คือค่ากำลังสอง อย่างข้อนี้เนี่ยโจทย์ให้ความแปรปรวนของประชากร สัญลักษณ์ที่เราแกะคือซิกมายกกำลังสองจะได้เก้า เราก็ต้องถอดรากที่สองคือคืนล่างมัน จากนี่มานี่ถอดรากที่สองนะ รากที่สองของเก้าได้สามคืนล่างมันให้กลายเป็นสามนี่คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานปกติ จากนั้นโจทย์ก็ขึ้นคำถามเลยว่าให้หาพื้นที่ใต้โค้งปกติ มาตรฐานเมื่อ x อยู่ระหว่าง สิบถึงยี่สิบ แปลว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือ พอปที่ x มากกว่า สิบ และน้อยกว่า ยี่สิบ เรารู้ว่าเมื่อ x แจกแจงปกติ เราต้องแปลงมันให้กลายเป็น z โดยการอัดสูตร z เท่ากับ x ลบ x bar หารด้วย s สิบ ลบ x bar สิบหก หารด้วยสาม ยี่สิบ ลบ x bar สิบหก หารด้วยสาม เราก็จะพบที่ z อยู่ระหว่างค่าลบสองกับ หนึ่งจุดสามสาม เวลาเปิดตารางคำถามแบบนี้เปิดขวาก็คือที่ หนึ่งจุดสามสาม ลบเปิดซ้ายที่ลบสอง ออกมาได้ ศูนย์จุดแปดแปดห้าสี่ ตัวอย่างที่ ยี่สิบสาม ในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แบตเตอรี่ชิ้นหนึ่งมีอายุการใช้งานเฉลี่ย สอง ปี และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดห้า ปี สมมุติว่าอายุการใช้งานของแบตเตอรี่มีการแจกแจงแบบปกติ เนี่ยโจทย์ต้องมีคำคำนี้เลย คำสำคัญ ค่าเฉลี่ยที่ให้ x bar สอง ปี ครูเปลี่ยน สอง ปีเป็น ยี่สิบสี่ เดือน เดี๋ยวจะกลับอธิบายว่าทำไมต้องเปลี่ยนเป็น ยี่สิบสี่ เดือน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดห้า ปี ครูเปลี่ยนเป็น หก เดือน ศูนย์จุดห้า ปีความหมายคือครึ่งปีอะ ครึ่งปีมันก็ หก เดือน หรือถ้าใครไม่รู้เปลี่ยนจากปีเป็นเดือนก็คูณ สิบสอง ศูนย์จุดห้า คูณ สิบสอง ก็เท่ากับ หก ตัวคำถามถามว่าให้หาความน่าจะเป็นที่แบตเตอรี่ชนิดนี้จะมีอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปี เก้า เดือน ประเด็นมันอยู่ที่คำถามนี่แหละ หนึ่ง ปี เก้า เดือนตัวนี้ มันมีทั้งหน่วยปีและหน่วยเดือนอยู่ด้วยกัน คำประเด็นคือว่าเราต้องแปลงมันมาเป็นเลข เพราะฉะนั้นหนูต้องเลือกว่าจะเปลี่ยนปีให้เป็นเดือนหรือจะเปลี่ยนเดือนให้เป็นปี คำตอบคือปีให้เป็นเดือนเดือนง่ายกว่า เพราะปีให้เป็นเดือนเนี่ย หนึ่งปีมี สิบสอง เดือน บวกกับอีก เก้า เดือน สิบสอง บวก เก้า ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด เดือน เพราะฉะนั้นการที่โจทย์ถามว่าแบตเตอรี่ชนิดนี้จะมีอายุต่ำกว่า ต่ำกว่าก็คือน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด เดือน มันก็คือหา prop ที่ x น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด เมื่อตัวคำถามเปลี่ยนไปอยู่ในหน่วยของเดือน ไอ้ค่าเฉลี่ยก็ต้องอยู่ในรูปเดือน ไอ้มาตรฐานส่วนไม่มาตรฐานก็ต้องอยู่ในรูปรูปเดือนตามไปด้วย เด็กบางคนคาใจว่าจริงเหรอเปลี่ยนปีเป็นเดือนง่ายกว่า ถ้าเปลี่ยนเดือนเป็นปี หนึ่งปีเก้าเดือนคือ หนึ่งจุดเก้า หรือเปล่าครับ คำตอบคือไม่ใช่ นี่คือจุดตายที่เด็กหลายคนเข้าใจเลย เด็กบางคนเด็กหลายคนบอกว่าผมรู้ครับว่าต้องมันต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยใดหน่วยหนึ่งก่อน เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งปีเก้าเดือนมันเขียนงี้แทนศูนย์ไม่ได้แน่นอน ผมก็เลยแปลงเป็น หนึ่งจุดเก้า ก็หนึ่งปีไงกับอีกเก้าเดือน คำตอบคือไม่ใช่ มันไม่สามารถแปลงอย่างนั้นได้ เมื่อหนูแกะทุกอย่างพร้อมแล้ว ยี่สิบเอ็ด ก็ต้องอัดสูตรเพื่อเปลี่ยนมันให้กลายเป็น z เอา ยี่สิบเอ็ด ลบ x bar ยี่สิบสี่ หารด้วย s หก ค่าค่า z ก็จะเปลี่ยนออกมาเป็นลบ ศูนย์จุดห้า เครื่องหมายน้อยกว่าแบบนี้เปิดปุ๊บตอบปั๊บ หนูก็ไปเปิดที่ลบ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ตอบ ศูนย์จุดสามศูนย์แปดห้า ยี่สิบสี่ เครื่องมือชนิดหนึ่งมีความต้านทานเฉลี่ย สี่สิบ โอห์ม ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สอง โอห์ม สมมุติว่าความต้านทานมีการแจกแจงแบบปกติ จงหาความน่าจะเป็นของเครื่องมือชนิดนี้ ซึ่งมีความต้านทานมากกว่า สี่สิบสาม โอห์ม คำสำคัญมา ค่าเฉลี่ย สี่สิบ x bar มา ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน s เท่ากับ สอง มา คำถามถามว่าความน่าจะเป็นที่ความต้านทานมากกว่า สี่สิบสาม ตอนแกะแกะได้ x มากกว่า สี่สิบสาม ตอนจะเอาไปหาค่าเราต้องเปลี่ยน z ให้กลายเป็น x เอ่อ เป็น x ให้กลายเป็น z เอา สี่สิบสาม ลบ สี่สิบ แล้วหารด้วย สอง มันก็จะกลายเป็นค่า z ที่มากกว่า หนึ่งจุดห้า เครื่องหมายมากกว่าเวลาเปิดเปิดที่ตัวลบ มากกว่าค่าบวกไปเปิดที่ลบ เพราะฉะนั้นตอนเปิดเราเปิดที่ลบ หนึ่งจุดห้า อย่าลืมทวนนะ เปิดที่ลบ หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นที่ลบ หนึ่งจุดห้า ออกมาคือ ศูนย์จุดศูนย์หกหกแปด ศูนย์จุดศูนย์หกหกแปด